เหมือนแบบเกิดมาเพื่อเราเลยอะให้ขนตาที่ยาวขึ้นมากๆ หนาเด้งงอนพี่มาแล้วค่ะ หนูไหว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของกิ๊กเหมือนทุกๆคลิปเลยค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับช่องเรานะคะ ก็จะขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ทุกๆคน แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดปีใหม่ด้วยการรีวิวมาสคาร่าตัวหนึ่งที่เราได้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ลองสักที แล้วก็มีโอกาสได้ลองในช่วงนี้นะคะ ก็เลยจะมารีวิวทุกคนได้ดูกัน ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ MEE Lovelier Mascara นะคะ เป็น Mascara จากแบรนด์ MEE ซึ่งเขามีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ เราจะรีวิวทั้ง สอง รุ่นให้ครบจบในคลิปเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณกิ๊กใช้แล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้าแรกเริ่มเดิมทีนะคะ น้องเขาจะถูกใส่มาในซองพลาสติกแบบนี้เลยทั้งสองรุ่นนะคะ ขออภัยในความเยินด้วยเพราะมันเยินจริงใช้จริงอะไรจริงเนาะโดยที่น้องสีชมพูคนนี้นะคะ จะเป็นเจ้าตัว Lengthening and Volume Mascara Black นะคะ ส่วนน้องสีส้มส้ม Peach Peach คนนี้จะเป็นน้อง Curling and Volume Mascara Black ค่ะ สีมันอาจจะมีความใกล้เคียงกันนิดนึง คือถ้าใครกลัวว่าจะซื้อผิดนะคะ ก็แนะนำให้อ่านเอา อย่างรุ่น Lengthening and Volume เนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้เลยนะคะ ว่าปัดขนตายาวและหนาเรียงเส้นแบบมืออาชีพอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยจำง่ายๆน้องคนนี้คือยาวและหนา ส่วนน้องอีกคนนึงนะคะ จะเป็นรุ่น Curling and Volume เขาก็จะเขียนไว้ค่ะว่าปัดขนตางอนและเด้งโค้งรับทุกองศา คือเขียนไว้ชัดเจนมาก ถ้าใครกลัวซื้อผิดก็อ่านเอานะคะ แล้วก็ทั้งสองรุ่นเขาแอบเคลมเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าล็อคขนตาตลอดวันแถมด้วย waterproof ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คือมันจะอะไรขนาดนั้นหาเคลมมากจริง พอแกะซองออกมาก็จะพบกับน้องมาสคาร่าที่หน้าตาเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะ เหมือนแบบเหมือนมากๆ เหมือนยิ่งกว่ากาสลองสองปี ถ้าใครมีทั้งสองรุ่นก็จะปวดใจนิดนึง แนะนำให้อ่านเอาเหมือนเดิมค่ะ ด้านหลังเขาจะมีเขียนไว้แหละว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะคะ มีชื่อรุ่นบอกไว้ชัดเจน แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดโดยที่ไม่ต้องอ่านนะ เผื่อใครขี้เกียจอ่านนะคือ applicator ของเขาจะต่างกันค่ะ น้องยาวและหนาเขาจะให้ applicator ที่ดูโค้งกว่า ส่วนน้องงอนและเด้ง applicator จะไม่โค้งเท่า ส่วนตัวแล้วเราแอบกระซิบนะว่าเราชอบน้องคนเนี้ย applicator ของน้องยาวและหนามันรับกับองศาขนตาเราได้โคตรเป๊ะเหมือนแบบเกิดมาเพื่อเราเลยอะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อรูปตาฉันโดยเฉพาะเป๊ะมากองศาได้แบบเป๊ะจริงอันนี้คือแบบตกใจเหมือนกันตอนใช้ที่แรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันรับองศาตาดีขนาดนั้นวะ โอเคค่ะ เรามาคุยกันเรื่อง product ดีกว่านะว่าทั้งสองตัวมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เราจะเริ่มไปจากน้องยาวและหนาเจ้าตัว Lengthening and Volume นะคะ น้องคนนี้เนี่ยตอนที่เราปัดไปทีแรกเลยครั้งแรกที่เราปัดไปแล้วเราแบบตกใจ เพราะมันปัดง่ายมากค่ะ แล้วมันปัดไปทีแรกอะ่ะมันให้ความหนากับขนตาเรา แล้วมันให้ความยาวแบบงง คือเราเป็นคนขนตาสั้นค่ะ แต่ว่าใช้อันนี้แล้วได้ขนตาที่ยาวขึ้นมากๆ แล้วเรียงเส้นสวยมากๆค่ะทำให้ขนตาเราดูหนาขึ้น แล้วก็เห็นเส้นขนตาชัดขึ้น โดยที่มันยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็ไม่ได้ดูเลอะเทอะเกรอะกรังตรังกานูแต่อย่างใด เราแอบกระซิบว่าเราชอบน้องคนนี้ อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า คือองศาของ applicator มันก็ทำมาได้ดีด้วยค่ะ มันรับกับรูปตาเราได้ดี จริงๆมันก็ดีทั้งสองรุ่นแหละ แต่ว่ารุ่นนี้มันแอบโค้งกว่าดีกว่า ปัดได้ดีทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยค่ะสำหรับน้อง Lengthening and Volume ส่วนน้องงอนเด้งคนนี้จะให้ขนตาที่ดูหนาฟูฟูเป็นแพรแพรแผ่กระจาย เด้งเด้งถ้าใครนึกไม่ออกก็ลองนึกถึงนกยูงเวลาที่มันรำแพนหางอะค่ะ คือมันเป็น feel นั้นเลยทุกคนมันเป็นแพรแพรหนาหนาแน่นๆ แต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ ในความฟูความหนาที่เขาให้มันไม่ได้ดูรุงรังหรือว่าดงดิบแต่อย่างใด เออคือมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีค่ะ เอาจริงตอนแรกเราแอบงงโค้งรับทุกองศามันคือยังไงวะ จนกระทั่งเราได้ลองใช้เขาปัดไปปุ๊บคืออ๋อ โค้งรับทุกองศามันคือแบบเนี้ยคือมันปัดไปปุ๊บมันอ๋อเลยว่าอ๋อเออใช่มันคือคำนั้นแหละ เข้าใจคำว่าโค้งรับทุกองศาของเขาในวินาทีที่เราปัดไปเลยค่ะคือส่วนตัวเรารู้สึกว่าเขาทำ formula ออกมาได้ค่อนข้างดีค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะ คือปัดแล้วมันไม่ก้อนไม่กรัง ไม่เลอะเทอะ ไม่ดูแข็งแข็งทื่อๆแห้งๆนึกออกปะทั้งทั้งที่ระหว่างวันพอเขาปัดไปแล้วเซ็ตไปแล้วอะคือเขาแทบไม่ขยับเลยนะคะ คือมันเหมือนแบบปัดไว้เซ็ตแล้วอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นไม่ขยับเลย แต่ว่ามันไม่ได้ดูแข็งทื่อ มันบอกไม่ถูก มันดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันแทบไม่ขยับเลยระหว่างวัน เออ อันนี้คือทำมาได้ดี แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือชอบความเบาสบายของเขานะคะ คือเขาให้ความเบาสบายมากๆ แม้ว่ามันจะหนาและยาวขนาดนี้ แต่มันก็ยังเบาสบาย อันนี้คือชอบมากค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนปัดหลังปัดปัดแล้วผ่านพิธีกรรมนู่นนั่นนี่ลนไฟจับทอดอะไรใดๆก็แล้วแต่ตามภาษาคนเม็ดเยอะนะคะ ก็เลือกกันตามอัธยาศัยใครโอเคกับประมาณไหนก็ลองดูนะคะ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าปัดแล้วจบเลยก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาว่าขนตามันจะทิ้งดิ่งตลอดเวลาแบบเรา คือมันจ้องแต่จะทิ้งดิ่งอะขนตาเนี่ยมันดื้อดึงเกิน แล้วไอเนี่ยมันก็เม็ดเยอะซะด้วย มันก็เลยจะต้องจับช่อลนไฟอะไรอีก ปวดหลังแล้วทำไมปวดหลังแล้วก็ยังทำเพราะว่าอะไร เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มามันสวยมันจึ้งใจไง มันแบบมันถูกอกถูกใจฉันมันก็ทนกันไปแค่นั้นแหละเข้าใจใช่ปะมันดื้อดึงเกินขนตา แล้วมันก็เม็ดเยอะซะด้วย <laughs> คือถ้าใครไม่ซีอะมันปัดแล้วมันจบจริงๆ ส่วนระหว่างวันนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเขาทำระหว่างวันได้ค่อนข้างดีถึงดีมากๆ นี่ประทับใจระหว่างวันของเขามากๆนะ อยู่ระหว่างวันไปคือไม่เลอะเทอะไม่เปื้อนเปื้อนไม่แพนด้าไม่แพนใจอะไรทั้งนั้น แล้วขนตาปัดไว้ยังไงคือแทบจะอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมเป๊ะๆโดยที่มันไม่ขยับเขยื้อนเลยคืองงมาก วันก่อนไปดูบอลคือหน้ายมมากมันยมไปทั้งร่างแต่ว่ากลับมาถึงบ้านคือขนตายังเด้งยังจึ้งอยู่คืองงแล้วไม่มีความว่าเปื้อนเลอะแพนดงแพนด้าอะไรแต่อย่างใดคืองงเกินมันอาจจะมีตกลงบ้างตามระยะเวลาแล้วก็สภาพขนตานี่ แต่ว่ามันน้อยมากแทบจะไม่กระดิกเลยเอาจริงขนตามันยังจึ้งเกิน ไม่ว่าหน้าจะยมแค่ไหนแต่ขนตาจะบอกว่าพี่มาแล้วค่ะหนูไหว คือมันงงเกิน แกก็ไปเคลียร์กับหน้าก่อนหน้ายมขนาดนั้นแล้วแต่ขนตายังสวยจึ้งอะที่เขาเคลมว่าล็อกขนตาตลอดวันคือไม่เกินจริงอะมันอยู่ได้ไงวะงง ไปนั่งสนามบงสนามบอลมันร้อนมันเอยหน้ามันยมหูแต่มันอยู่ได้ สู้เกิน ด้วยความติดทนระดับเนี้ยค่ะ ตอนแรกที่เราใช้เราแอบคิดเลยนะ มันจะล้างออกกี่โมงวะ ปรากฏพอเราเอา remover เช็ดเขาหลุดออกมาเลยค่ะ หลุดออกมาเป็นแผ่นๆก้อนๆ ข้อดีของมันก็คือ ถ้ามันเจอน้ำแล้วต่อให้มันหลุดเนี่ย มันจะหลุดออกมาเป็นก้อนๆ มันจะไม่ไหลตามน้ำเว้ย แต่เท่าที่ใช้มาคือมันไม่หลุดไง มันเกาะแน่นประหนึ่งบอกว่า พี่หนูไม่ไป หนูจะอยู่กับพี่ หนูจะอยู่กับพี่ตรงนี้แหละ หนูอยู่ หนูเป็นมาสคาร่า หนูต้องอยู่กับขนตา หนูจะไปไหนไม่ได้ หนูไม่ไปพี่ แต่พอเจอ remover ปุ๊บ ไม่ดื้อไม่สน ออกไปโดยดี ไม่ทำให้เราเจ็บตาเคืองตาไม่ต้องมาถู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 กันอะไรกันเยอะแยะ คือมันล้างออกง่ายมาก เชื่อฟังสุดๆ ไม่ดื้อไม่ซนบอกให้อยู่บนขนตาอยู่ บอกให้ออกไปออก หลังจากที่เราใช้น้องเข้าไปนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าน้องเขาเป็นมาสคาร่าที่ติดทนให้ขนตาสวยตลอดวัน ที่สำคัญคือดูเป็นธรรมชาติและเบาสบายมากๆ ปัดเหมือนไม่ปัดจริงๆ ทั้งสองรุ่นเลย เจ้าตัว Lengthening and Volume เนี่ย ตัวนี้เราว่าเหมาะกับคนที่ชอบขนตายาวเรียงเส้นสวยสะอาด clean clean แต่เส้นขนตาชัดจึ้งคือมันปัดแล้วมันมองไกลๆมันก็เห็นว่าปัดอะเราว่ารุ่นนี้เหมาะกับสาวหวานเกาหลีใจ ให้ตาดูหวานๆละมุนละมุน ถ้าใครชอบแนวนี้ก็คือน้องคนนี้ตอบโจทย์ค่ะ ส่วนเจ้าตัว Curling and Volume ตัวนี้เนี่ยเราว่าเหมาะกับคนที่ชอบขนตาฟูฟู feel ขายุงพันตัวแต่ไม่ดงดิบปัดแล้วเหมือนพกฟาร์มขนตามาเองจากบ้านหนาเด้งงอนสามคำนี้ตอบโจทย์ค่ะ จบนะคะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เจ็บจริง ใครอยากได้ก็ไปหาดูได้นะคะ น้องคนนี้เนี่ยค่าตัวอยู่ที่ สอง แบงค์แดงมาพร้อมปริมาณ ห้า กรัมนะคะ หาซื้อได้ที่ช่องทางต่างๆ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ตรงนี้ รวมถึงช่องทางต่างๆของทางแบรนด์ก็จะแปะไว้ให้ด้วย แล้วก็ช็อปต่างๆบนหัวนี่นะคะ ไปเลือกดูกันได้ ตามนั้นคือจบ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูอะไรหรือว่ามีอะไรที่สงสัยอยากรู้ก็พิมพ์ถามไว้ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราตอบแต่อาจจะช้าหน่อยคนวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ